สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับ ใน YouTube ช่องปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ อยู่บ้านคือเก่าแล้วพี่น้องไม่ได้ไปไสดอก เนาะ ปลอดภัยปลอดโรคเอาละครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบุญบ้านนะครับ เฮ็ดบุญบ้านแต่ว่า คันว่าเฮ็ดบุญกับกับบ่เชิงนะครับ บ่แม่นอ่าพิธีทางพุทธนะครับ เป็นพิธีทางพราหมณ์นะครับ เอาพราหมณ์ เอาพราหมณ์เพิ่นมา อ่า จัด ผลไม้จัดขนมหวาน เอาพราหมณ์เพิ่นมาสวดให้นะครับ แต่ก็เฮาก็มีการเตรียมผ้าพระพุทธนะครับ พอพราหมณ์เพิ่นสิพาจัดนะพี่น้องครับ ก็สิคล้ายๆคือยังบวงสรวงละครนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นบวงสรวงเจ้าที่เอ่ออยู่บ้านนี่แหละครับนะ เอาละ แต่ละคนกำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับ ครับเอาฤกษ์เอาชัยยังน้อยด้วยการซื้อผักมาใส่นะครับ ซื้อผักมาเสริม เอาบักพริกมาลง เอามาเสริมให้มันงามพี่น้อง ถ้าที่พอเอาก็ได้อยู่แต่มันใส่เวลา มะเขือแหล่มะเขือแหล่ บัวฟื้นแล้วครับบัว ต้นบัวฟื้นแล้ว
วันวันที่เก้าวันเสาร์ด้วยนะ
ครับวันนี้วันด
เออดี
ี ปู่ก็เอาของมาเรียบร้อยนะครับ
ก้าวแรกของปีใหม่เราเนาะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คุณพ่อเหมือนกัน
ครับสวัสดีครับ ครับ
<laughs> คุณพ่อแล้วก็คุณปู่ คุณปู่ทำพิธี
ได้
คุณพ่อ
ครับ ครับ
อ่า อยู่ขอนแก่นป่ะพ่อ
อ่าผมมาจากขอนแก่น
ครับ
ครับมาจากขอนแก่นก็ชื่นชมผลงานของคุณปอยฝ้ายมาตลอดนะฮะ
ขอบคุณมากครับพ่อครับ
นะครับ
แล้วพ่อนี่เราเป็นนักจัดรายการด้วย
เป็นนักจัดการ
นี่เห็นไหมครับ
ได้
ก็
ถ้าผมไม่มีนักจัดรายการเพลงผมก็ไม่ เนาะ
นี่พ่อเป็น
อ่าก็
ช่วงนั้น
โดยเฉพาะไอ้เพลงที่อ่าอะไรต้องมันต้องถอนอ่ะ
ครับมันต้องขอ <laughs> ครับ
ต้องถอนนะนะ ต้องยอมรับเลยเพลงเพลงงานเพลงนี้ต้องยอมรับเขา
อ๋อขอบคุณครับพ่อจัดรายการกี่ปีครับพ่ออยู่
สามสิบสามปีนะฮะ
โอ้
สามสิบสามปี
จัดคักจัดแน่แต่พี่น้องเลย
ครับ
ครับสุดยอด
โดยเฉพาะคุณหน้าเวทีคุณกับแม่ใหญ่ยงเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับ
ต้องยอมรับเลยฮะนะ
เป็นฟันแท้ครับ พี่น้องก็เลย
เออต้อง
ก็เลยให้พ่อเพิ่นมาเบิ่งบ้านให้ภาษาบ้านเฮามาเบิ่งมาสวดให้เนาะ
ครับวันนี้
ทำพิธีให้
พ่อมาเป็นลูกศิษย์ปู่
ครับ
มาเป็นลูกศิษย์ปู่
พ่อเป็นลูกศิษย์ปู่
รู้ว่าจะมาบ้านคุณปอยฝ้าย
ครับ
ซึ่งผมเองผมผมชื่นชอบหน้าเวทีของคุณอยู่แล้ว
เออใช่
ครับผม
ผมก็เลยมา
ครับ
นะฮะมาก็เลยมาเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับพ่อครับ
ก็กับโดยเฉพาะโอ้โหกับแม่ใหญ่ยงเนี่ยสุดยอด
<laughs> มาเบิ่งมาแยงลูกเด้ออาจารย์ก็ปู่ก็ได้ไม่ถูกไม่ควรก็บอกเอาเด้อเดี๋ยวขนของก่อนครับแป๊บหนึ่งครับในห้องก็มาจัดผ้าพระพุทธนะครับอยู่ชั้นบนพี่น้องของพระผลไม้เก้าอย่างส่วนอยู่ข้างล่างนั้นอาจารย์เพิ่งจัดตั้งหากนะครับผมมาจัดผ้าพระพุทธเฮ็ดบุญบ้านพี่น้องครับให้เพิ่นสวดให้กล่าวให้เนาะครับไปจัดเตรียมต่อครับ
หนูไอ้
ป้าสิงค่ะ
ฮะ
คะ
จ๋า
ต้องไหว้ข้างบนก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ก่อนเดี๋ยวจะพาไหว้บนก่อน
อ๋อค่ะได้ค่ะ
แต่อาจารย์จะไหว้เองแล้วอาจารย์ขึ้นไป
อ๋อค่ะ
ฮะ
ป้าสิงมีอะไรเรียกนะเรียกป้ายนะ
ครับ
ให้อาจารย์พาขึ้นไปไหมหรือตามเองน้ำเปล่าน้ำเปล่าหนึ่งครั้งไหนลูกหนูลูกของลูกของผมบอกให้หมดครับหมากไว้สองหมากสอง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หมากก็ได้เก้าคำทำไม่ได้เก้าคำทำใจจานนี้เลยก็ได้เก้าคำ
อาจารย์ถามว่าไอ้ข้างบนน่ะให้อาจารย์พาขึ้นไปไหม
ได้ครับ
เออเออ
อาจารย์ครับปู่รับเลยครับ
ไม่จะพาไปว่าเนาะจะพาบอกกล่าวให้
ครับ
ได้ได้ครับ
แล้วก็มาข้างล่างต่อ
ครับ
อะไรมาแช่กันจุดจุดเทียนหน่อยเนาะจุดเทียนเป็นพิธีหน่อย
พอดีหนูมีน้ำถวายแล้วเลยไม่ได้ตั้งตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน อ่านี่บรรพบุรุษเรา
พัดลมมาทางนี้เลย
ปิดก่อน
อีกก่อนก็ได้ลูกแป๊บเดียวไม่นาน
ถ้าเรา ถ้าถ้าเรามีแต่อันนี้ได้ไหมคะ
ได้นะ อันนี้มันอันนี้ข้าวพระพุทธ
แต่อันนี้ ถวายข้าวพระพุทธ
ถวายผลหมากรากไม
ถ้วายผลหมากรากไม้
สิ่งเป็นมงคล
ซึ่งเป็นมงคล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ในแล้ว ขอให้เนรมิตแก้วแหวนเงินทองขอให้ผลหมากรากไม้สิ่งมงคลที่ลูกหลานได้จัดถวายในวันนี้ก็ขอให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระบิดามารดาคุณพระครูบาอาจารย์จะช่วยดลบันดาลให้เนรมิตเป็นแก้วแหวนเงินทองทิ้งความสุขทิ้งความร่ำรวยทิ้งความเจริญรุ่งเรืองให้มาเกิดแต่ครอบครัว บ้านหลังนี้ด้วยเถิดนะครอบครัวของคุณปุยฝ้ายนะเจริญรุ่งเรืองนะอ้าวสาธุสาธุอธิษฐานนะลูก
สาธุสาธุ
อย่างนี้นะคุณปุยฝ้ายนะคุณไม้เนาะ
ค่ะค่ะ
คุณก็ไหว้นี้ไหว้นี้ไหว้นี้นี่ พอเราบูชาแล้วก็ออกไป จ้ะแจ๋ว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 ดีดีดี
ก็แวะมาเบิ่งเทียน ใจก่อนเนาะ
ที่ห้องนอนครับคุณ
ค่ะเอ่อ
เนี่ย
ค่ะห้องนอน
สามครับ
ห้องนอนสามห้อง
โอ้สามห้องนอน
ค่ะสี่ห้องข้างล่างค่ะ
โอ้ นี่สวยก็เดินมาแล้วมา
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเนาะ
นี่
ก่อน
แล้วมีกี่นั่งกี่คนจะนั่งแต่ลูกสาวอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะร้านกระเลนค่ะ
มาเลยมานั่งครอบครัวเธอที่อยู่บ้านหลังนี้มานั่งด้วยกันเนาะเป็นเขาเรียกอะไร
ค่ะ อ่าตาย น้องไง
เอาไข่ไม่ปอกแล้วหนูหนู
บอกเหรอ
ปอกที่ลูกปอกทั้งหมดเลยไหมเออปอกหน่อยปอกหน่อยปอก
บอกลูกเดียวพอมั้ง
ปอกปอกแล้วก็เอามาใส่สองฝั่งไม่ได้ใส่
ใช่ไหม คะพวกเราจะลืมกันได้ไงอ่ะใกล้ๆกันเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ก็ว่าอะไรเด้อ
อะไร
แบบนี้ยังรู้ไม่ได้นะมันพูดไม่ได้นะ
พูดไม่ได้นะบางครั้งมันก็เออเนาะ
เอาไปดูนะบีเอ็มป้ายแดงน่ะสองคันนั่นน่ะ
เออเอาเดี๋ยวใส่ใส่ที่ปอกเล็กไหนลูก
ล้างค่ะ
ไม่ใส่นี้เนี่ยใส่นี้ลูก
ล้างก่อนไปล้างเหรอเต้ย เต้ยล้างอยู่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปดพ่อแก่ร้อยเก้าครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูมนต์คาถาครูละสามสองประการข้าพเจ้าจะขอน้อมนมัสการไหว้วันทา บัดนี้ข้าพเจ้าได้เป็นประธานในพิธีขอเป็นเป็นตัวแทนท่านเจ้าของบ้านจะทำพิธีอ่านองค์การเชิญเหล่ามหาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่พระชัยยะมงคลณสถานที่แห่งนี้ว่าวันนี้วันดีวันศรีมงคลชัยท่านเจ้าของบ้านมีจิตใจจำนงมุ่งมาภักดีกราบไหว้บูชาทั้งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และจะกราบไหว้บูชาคุณพระศรี ศรีพระศรีพระเจ้าเมตไตรทั้งหลายทั้งปวงและจะกราบไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่พระชัยมงคลณสถานที่นี้วันนี้วันดีวันศรีมงคลดัดนี้ได้เวลาสมควร เลิกงามยามดีได้บังเกิดเลขเก้าเป็นมงคลปิดท้ายด้วยเลขเก้าเป็นมงคล อาจารย์เจ้าของบ้านคนละเก้าดอกทุกคนได้ร่วมงานได้หมดเลยลูกได้หมดเลยนะลูกนะ อย่าไม่ต้องจุดนะลูกนะเดี๋ยวฟันมันเยอะว่านานมันเยอะ เออหนึ่งสอง สอง เออคนที่เจ้าของบ้านอยู่คนร่วมงานได้หมดแล้ว ไหว สองเอ้ย เต้ยมันก็ดูจริงๆมันไม่อยู่ของไอ้พ่อเลย เอาต่อไปนี้มีแต่ความสุขความเจริญเนอะทยันโตโพธิยามูเลสักยานังทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยมังคะเลสีเสสีเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทันติสุนากันตังสุมังครังสุปปาตังสุมนังสุมโนโตโตพมมาจาริปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิเตปทักขินาปทักขินากตวารพันตันเตปทักขิเนภวันตุสมังคตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพสุถีพระวันตุเมชัยมงคลชัยมังคลังสมบูรณ์ผลพมมงคลสวัสดีจงบังเกิดแต่ท่านเจ้าของบ้าน ชัยมงคลชัยมังคลังสมบูรณ์ผลผลเป็นมงคลสวัสดีจงบังเกิดแต่ท่านเจ้าของบ้านชัยมงคลชัยมังคลังสมบูรณ์ผลผลจงบังเกิดแต่พวกท่านทั้งหลายที่เป็นญาติมิตรที่อยู่ในบ้านหลังนี้เข้าบ้านหลังนี้จงเจริญรุ่งเรืองเข้าบ้านหลังนี้จงมั่งมีสีสุขเข้าบ้านหลังนี้จงร่ำรวยด้วยเถินเข้าไปคุณไปไปรวยรวยมานี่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  ความเจริญนั้นจะความสุขความเจริญเด้อให้รุ่งเรืองเด้อเด้อ เอาละรวยรวยแล้วท่าน อืม หนูไม่ เออเออเอามาข้างหลังพ่อเออ สาธุพุทธังเปิดโชคธรรมังเปิดลาภสังฆังเปิดโชคเปิดลาภเปิดวัฒนาบุญบารมีให้ท่านเจ้าของบ้านผู้นี้ เปิดด้วยดอกไม้ธูปเทียนเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลงมาประสิทธิ ที่ลงมาเสวยในบัดนี้แล้วขอให้ดอกไม้ดาวเรืองนี้จงเป็นความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดแต่ครอบครัวนี้อยู่เย็นเป็นสุขณบัดนี้ด้วยเถิด เทวาได้ลงมาบรรจุแล้ว ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ที่มงคลที่เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสี
ต้นบกเงินหน่อยนะลูก อ่าดกดก
ดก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 งาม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 สวยสวยสวยเอา
เออนั่นนั่น นั่น
ขอให้บุญ เงินเป็นเจ๊แก้แหวนเงินทองพุทธังเสกธรรมังเสกสังฆังเสกข้าพเจ้าจะเสกดอกไม้นี่เป็นดอกไม้มงคลของเหล่าเทพเทวาที่ลงมาเสวยแล้วเงินทองเรามา
บักฮุงบักฮุงก็ได้น้ำมนต์เหรอ
ขอให้เงินทองไหลมาเทมาให้ที่ขาดสายในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญ
ทำนี่ดกคัก
อิมังพันเตรุโนอุทายโยอัปพุทธฐานกูจะเปิด สวรรค์ชั้นเมืองบนทุติยมปิอิมังพันเตออุละอุทายโยอุปถามิกูจะเปิดพื้นพิภพบาดาลพื้นบ้านเมืองนี้ทุติยมปิอิมังพันเตรุโนอุทายโยอัปพุทธฐามิ จะเปิดแก้วแหวนเงินทองปู่โสมเฝ้าทรัพย์ย่าโสมเฝ้าเมืองทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในเบื้องนี้สถานที่นี้จงเปิดขุมเงินทุกทองให้ผู้เจ้าของบ้านนี้จงร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองไม่ขาดสายด้วยเถิดโอ้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์โอแม่โสมเฝ้าทรัพย์ย่าโสมเฝ้าเมืองร่ำรวยมั่งมีสีสุขเอ้ารวยรวยรวยครับ ใหญ่เทพเทวาได้ลงมาประสูติน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์แล้วให้ท่านนี้จงเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญบ้านหลังนี้เราร่ำรวยมั่งมีสีสุขวันนี้วันเสาร์วันที่เก้าเก้าเก้าหน้าเจริญมั่งมีสีสุขให้บังเกิดกระเป๋าทองนี้
หมายทำความสะอาดแล้วแหละ
เออ มีน้ำทำงานแล้ว อ๋อที่ว่าเวลาเขาไล่อย่างนี้ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ เอาขอให้นอนหลับเงินหมื่นตื่นเงินแสนย่างก้าวจากบ้านย่างก้าวออกจากห้องนี้มึงจะได้เงินล้านเต็มบ้านเต็มห้องมึงนี้เลยเต๋อโอ้ที่นอนสวยจังเลย รวยรวยนะโอ้ที่นอนสวยนะเนี่ย เอาไอ้ดูที่นอนมาสิ
จ้า
เฮ้ยสวยนะนี่ห้องอะไร
ห้องน้ำค่ะ
ห้องอะไรห้องนอนไหนอีกมา
ห้องห้องนี้ห้องนี้
มาผมน้ำมนต์หน่อยห้องนอนไหนใครนอนในห้องนี้จะนอน
อันนี้ห้องนอนค่ะ อันนี้คือไม่ค่อยมีใครนอนค่ะ
ลูกหลาน
จะเก็บของ
เอ้า ญาติมิตรสหายที่มาหลับมานอนนี้ก็ให้ร่ำรวยมั่งมีสี
อ่า